สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub.co.th วันนี้ผมจะมาทำน้ำทับทิมสกัดเย็นนะครับ ผมเตรียมทับทิมไว้ 1 กิโลกรัมนะครับ เป็นทับทิมจาก ตูนิเซีย เนื้อนิ่มน้ำเยอะ รสชาติอร่อยครับ จะสกัดกับเครื่อง Hurom รุ่น H22 นะครับ รุ่นนี้ใครได้ใช้ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเลยนะครับ เป็นเครื่องที่ใช้ในบ้านก็ได้นะครับ ใช้เพื่อการพาณิชย์ก็ดี เพราะทำงานต่อเนื่องได้ 4-8 ชั่วโมงครับ ใครมีเครื่องรุ่นนี้อยู่ ไม่ควรพลาดเมนูน้ำทับทิมสกัดเย็นโดยเด็ดขาดครับ มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกา ยกย่องให้น้ำทับทิมเป็นสุดยอดน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพเลยทีเดียว ทับทิมจัดอยู่ในกลุ่ม superfruit นะครับ เมื่อเปรียบเทียบปริมาณน้ำที่เท่ากัน ระหว่างไวน์แดงกับชาเขียว น้ำทับทิมมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่า 3 เท่า และมากกว่าน้ำบลูเบอร์รี่ แคนเบอรี่ น้ำองุ่นม่วง และน้ำผลไม้ทั่วไปครับ จากผลงานวิจัย น้ำทับทิมช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านมและมะเร็งผิวหนัง นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องบรรจุเมนูน้ำทับทิมสกัดเย็น เพราะ เราจะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับ ลูกค้า ของเรานั่นเองครับ สกัดน้ำทับทิมกันเลยนะครับ น้ำทับทิมจากตูนิเซียนี่สีสวยมากนะครับ ประกอบกับได้ Hurom รุ่น H22 หมุนด้วยรอบช้า 43 รอบต่อนาทีนะครับ จึงสกัด น้ำทับทิมออกมาได้มีคุณภาพสูงเลยครับ กากที่ได้ แห้งอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับ แบรนด์ของ Hurom เป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับ เรื่องการคายกาก เรื่องความแห้งของกาก ความเนียนของน้ำ ถือว่ายืนหนึ่งในเครื่องสกัดเย็นระบบเกลียวตั้งในปัจจุบันเลยครับ 1 กิโลแป๊บเดียวเองครับ นี่ช้อนสุดท้ายแล้วครับ หลังจากที่เราใส่ทับทิมล็อตสุดท้าย เราก็เปิดให้เครื่องเขาเดินต่อไปประมาณสัก 1-2 นาทีนะครับ เพื่อให้ระบายกากออกมาได้มากที่สุดครับ น้ำทับทิมสกัดเย็นจากเครื่อง Hurom รุ่น H22 นะครับ ทับทิม 1 กิโลกรัมจะได้น้ำประมาณสักเท่าไหร่ครับ ได้น้ำทับทิม 834 ml เลยครับ หรือ 83% ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ลองไปทำจำหน่ายดูนะครับ ตอนนี้ทับทิมหาง่าย ราคาไม่แพง ประโยชน์สูงด้วยครับ สวัสดีครับ